สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ 5 แล้วนะคะ ที่เราเรียนกันมา วันนี้เราจะเรียนหน่วย โลกสวยด้วยมือเราค่ะ เรื่องการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ วันนี้คุณครูแหม่มก็มีนิทานมาฝากเด็กๆ ให้เด็กๆดูกันไปดูกันเลยค่ะ
ตอนเก็บของ
เย้เย้เย้
เย้เย้เย้
เย้
สวัสดีครับพวกเรามาหาบิลลี่ครับ
สวัสดีค่ะเรามาหาบิลลี่ค่ะ
สวัสดีจ้าทุกคน บิลลี่รอพวกหนูอยู่ข้างบนนะจ๊ะ
สวัสดีบิลลี่
สวัสดีบิลลี่
สวัสดีทุกคนเข้ามาสิฉันรออยู่ตั้งนานแล้วอะ
ว้า
ว้าว
ว
โอ้โห ปราสาทสวยจังเลยอะ
เฮ้ นั่นน่ะของเล่นชิ้นใหม่ที่พ่อเพิ่งซื้อให้อ่ะตัวต่อรูปปราสาทยังต่อไม่เสร็จเลยพวกนายมาก็ดีแล้วมาช่วยฉันหน่อยนะ
อ๋อได้เลย
จิฟฟี่ไม่มาเล่นด้วยกันเหรอ
ฉันขอเล่นรถยนต์คันนี้ดีกว่า
อันนี้ต้องติดตรงนี้นะ ไหนดูซิมีชิ้นไหนอีกอ่ะ
นี่ดูตรงนี้ก็ได้
เด็กๆจ้าลงมากินขนมกันก่อนเร็ว
เฮ้ยพวกเราไปกินขนมกันเถอะปะ
แล้วพวกเรายังไม่เก็บของให้เรียบร้อยก่อนเนาะ
เอาเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวก็ขึ้นมาเล่นต่ออยู่ดีอ่ะฉันหิวแล้วล่ะไปกันเถอะปะ
น่ากิน
น่ากินจังเลย
น่ากินจังเลย
แม่นายทำเค้กอร่อยจังเลย
คุกกี้นี่ก็อร่อยอะ
น้ำหวานก็หวานชื่นใจ
แม่ฉันน่ะทำอะไรก็อร่อยทุกอย่างแหละ
พวกเราขึ้นไปต่อปราสาทกันเถอะอีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วอะเย้
เย้
เย้
เย้เย้
โอ๊ย
อะไรกันเนี่ย
อะไรกัน
อะไรกันเนี่ย
โอ
โอ้้
บิลลี่เล่นเอะอะเสียงดังอะไรกันอะเบาๆหน่อยสิลูก
ครับ
โธ่ปราสาทพังหมดเลย
ฉันขอโทษด้วยนะที่วางรถไม่เป็นที่เป็นทางปราสาทพังหมดเลยอะ
อย่าโทษตัวเองเลยฉันก็วางข้าวของเกะกะเหมือนกันน่ะ
มันเป็นความผิดของฉันเองอะที่บอกพวกนายไม่ให้เก็บของตั้งแต่แรกอะต่อไปเนี่ยนะฉันจะเก็บของหลังเล่นให้เรียบร้อยทุกครั้งเลย จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นมาอีกไง
งั้นพวกเรามาช่วยกันเก็บของให้เรียบร้อยดีกว่าเนอะ
ได้เลยได้
ได้
ได้เลย
เลย
เอาเลยนี่เอาไปใส่กล่องให้หมดเลยนะ
อันนี้ก็เก็บใส่กล่อง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆดูนิทานจบแล้วนิทานพูดถึงอะไรคะ เก่งมากค่ะพูดถึงของเล่นนั่นเอง ของเล่นเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะซึ่งอยู่ใกล้ตัวเด็กๆนะคะเวลาเด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆจะสังเกตไหมคะว่าในห้องเรียนของเราเนี่ยมีมุมของเล่นมากมายเลยคิดถึงห้องกันหรือยังคะวันนี้คุณครูแหม่มก็จะพาเด็กๆมาห้องเรียนของเรานะคะลองไปดูกันค่ะว่าในห้องเรียนของเราเนี่ยมีมุมของเล่นอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะ ห้องเรียนของเราเริ่มจากมุมนี้ก่อนนะคะมุมตุ๊กตา จะมีตุ๊กตามากมายเลยจะมีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะมีหุ่นมือด้วยเด็กๆเห็นไหม น่าเล่นเด็กๆเคยเล่นไหมคะ ตุ๊กตานะคะเวลาเด็กๆหยิบมาเล่นเด็กๆลองสังเกตดูตุ๊กตาเนี่ยจะเป็นตุ๊กตาผ้าถ้าเด็กๆเล่นไปนานๆแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีฝุ่นเกาะนะคะและตุ๊กตาก็จะดำเวลารักษาดูแลรักษาเนี่ยให้เด็กๆนำไปซักนะคะแล้วก็ตากแดดให้แห้งแล้วนำกลับมาเล่นใหม่ค่ะก็จะสะอาดน่าเล่นนะคะ ส่วนมุมนี้นะคะจะเป็นมุมตัวต่อนั่นเองเด็กๆเคยเล่นไหมคะ เวลาเด็กๆหยิบออกมาเล่นนะคะเด็กๆต้องสังเกตด้วยนะคะว่าตัวต่อเนี่ย เขาจะมีชิ้น เล็กๆนะคะ ชิ้นเท่านี้เองนะคะเวลาเล่นเด็กๆต้องควรระมัดระวังอย่าให้หายนะคะถ้าเด็กๆเล่นเสร็จแล้วก็ควรจะหากล่องนะคะมาใส่เก็บให้เรียบร้อยนะถ้าเป็นไปได้เด็กๆก็ควรจะหาฝานะคะมาปิดด้วยเพื่อป้องกันการหายนะคะเสร็จแล้วพอเด็กๆเล่นเสร็จเด็กๆก็เก็บใส่ตู้นะคะเพื่อนๆเขาจะได้เอามาเล่นต่อได้นะคะต่อไปเราไปมุมหนังสือกันค่ะ เด็กๆเคยนั่งดูนิทานไหมที่ครูแหม่มให้เด็กๆดู เวลาเด็กๆหยิบหนังสือนิทานมาดูนะคะเด็กๆต้องค่อยๆหยิบ สมมติครูแหม่มหยิบมาหนึ่งเล่มนะคะเวลาเด็กๆดูเด็กๆต้องค่อยๆเปิดนะคะถ้าเด็กๆเปิดแรงๆเนี่ยหนังสือนิทานเนี่ยจะขาดได้นะคะแล้วก็ห้ามฉีกนะคะ ค่อยๆเปิดถ้าเปิดแรงๆก็จะขาดนะคะ พอเด็กๆเปิดดูเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็ทำไมคะเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนคนต่อไปจะได้หยิบเอามาอ่านได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะกับเก้าอี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่เด็กๆต้องช่วยกันดูแลรักษาเช่นกันนะคะอย่างเก้าอี้เนี่ยเวลาเด็กๆนั่งเก้าอี้ไม่ควรจะนั่งโยกไปโยกมานะคะเพราะจะทำให้เก้าอี้เนี่ยพังง่ายนะคะ ส่วนโต๊ะนะคะเวลาเด็กๆนั่งทำงานหรือนั่งระบายสีก็ไม่ควรจะเอาดินสอหรือสีนะคะมาขีดเขียนที่โต๊ะเพราะว่าจะทำให้โต๊ะเนี่ยเลอะเทอะนะคะเราต้องช่วยกันดูแลรักษาโต๊ะโดยการเช็ดแล้วก็ทำความสะอาดโต๊ะกับเก้าอี้นะคะ ส่วนด้านนอกห้องเรียนนะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นนะคะ เวลาเด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆเคยเล่นไหมคะคิดถึงเครื่องเล่นกันหรือยัง ถ้าเด็กๆเล่นเครื่องเล่นต้องเล่นให้ถูกวิธีนะคะ และช่วยกันดูแลรักษา เครื่องเล่นก็จะไม่พัง เด็กๆก็จะมีเล่นได้ต่อไปนะคะ วันนี้นะคะครูแหม่มก็ได้พาเด็กๆมาที่ห้องเรียนของเรา เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาของเล่นและก็ของใช้นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น และอยู่ใกล้ตัวเด็กๆนะคะ ครูแหม่มเชื่อว่าของเล่นพวกนี้ไม่ได้มีเฉพาะที่โรงเรียนเท่านั้น จะมีอยู่ที่บ้านของเด็กๆด้วยนะคะครูแหม่มก็อยากจะเห็นของเล่นที่เด็กๆชอบ โดยการให้เด็กๆเนี่ยถ่ายรูป การเก็บรักษาการดูแลของเล่นของตัวเองมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ครูแหม่มมีเพลง เก็บของเล่นมาฝากเด็กๆ ให้เด็กๆได้ฝึกร้องเพลงกันนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ
มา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 พวกเรามามาวันนี้นะเรามาเล่นกัน เด็กผู้หญิงชอบเล่นตุ๊กตา เด็กผู้ชายส่วนนักชอบเล่นเครื่องบิน เล่นเกมตัวต่อดีไหมดีไหม หรือจะเล่นรถไฟออกวิ่ง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไง มาช่วยมาเก็บด้วยกัน เล่นเสร็จแล้วนะตุ๊กตา อีกเครื่องบินเราเก็บเข้าที่เดิม ตัวต่อที่รื้อออกมา รถไฟด้วยนะก็เก็บที่เดิม เพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้ง เพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้งจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน เด็กผู้หญิงชอบเล่นตุ๊กตา เด็กผู้ชายส่วนนักชอบเล่นเครื่องบิน เล่นเกมตัวต่อดีไหมดีไหม หรือจะเล่นรถไฟออกวิ่ง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไง มาช่วยมาเก็บด้วยกัน เล่นเสร็จแล้วนะตุ๊กตา อีกเครื่องบินเราเก็บเข้าที่เดิม ตัวต่อที่รื้อออกมา รถไฟด้วยนะก็เก็บที่เดิม เพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้ง เพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้ง จะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน เพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้ง เพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้ง จะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน มา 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 มาพวกเรามา มา วันนี้นะ เรามาเล่นกัน